ในสัปดาห์นี้นะคะ ขอพาทุกคนนะคะ ไปเช็คระยะทุเรียนกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เกษตรกรนะคะที่ปลูกทุเรียนไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์หนักหรือว่าสายพันธุ์เบา ตอนนี้นะคะ ระยะของทุเรียนกำลังอยู่ในช่วงทำใบชุดที่ 2 ระยะใบเพสลาดค่ะ ใบเพสลาดนะคะ เป็นช่วงใบที่กางเต็มที่แล้วค่ะ ปากใบเปิดนะคะ พร้อมสะสมธาตุอาหารค่ะ เกษตรกรนะคะ สามารถให้ปุ๋ยที่มีตัวกลางสูง ร่วมกับธาตุอาหารเสริมหรือว่าธาตุอาหารรองจำพวกแมกนีเซียมได้เลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้นะคะใบเข้าสีได้เร็วขึ้นค่ะ ศัตรูทุเรียนที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเพลี้ยหอย เพลี้ยไฟ และก็เพลี้ยไก่แจ้ค่ะ ส่วนโรคทุเรียนนะคะ ที่อาจจะพบได้ในช่วงนี้นะคะ ก็มีโรครากเน่าโคนเน่าค่ะ ใบจุดสาหร่าย และโรคราสีชมพูค่ะ
การทำใบชุดที่ 2 ระยะใบเพสลาด ใบระยะนี้จะกางเต็มที่ มีการเจริญเติบโตทั้งความยาว ความกว้าง เป็นใบเต็มใบแล้วค่ะ แต่สียังเป็นสีเขียวอ่อน เพราะเป็นช่วงที่ใบเริ่มมีการสะสมอาหาร ซึ่งใบเพสลาดจะอยู่ในขั้นตอนการทำสีใบให้เขียวเข้มขึ้นค่ะ การให้ปุ๋ยทางใบก็ควรให้ในระยะนี้ เพราะใบในระยะนี้เป็นใบที่กางเต็มที่ พร้อมที่จะสะสมอาหาร เนื่องจากปากใบเปิดค่ะธาตุอาหารที่จำเป็นในระยะนี้ก็จะเป็นปุ๋ยทางใบ สูตร 15 30 15 หรือ 10 52 17 ในอัตรา 30-40 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ร่วมกับธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม จำพวกแมกนีเซียม ซึ่งแมกนีเซียมจะทำหน้าที่ให้ใบเข้าสีได้เร็วขึ้น ใบเขียวเข้ม หนา และใหญ่ขึ้นค่ะ ในระยะนี้นะคะอาจจะมีโรคและแมลงรบกวนได้หลายชนิดเลยค่ะ เช่นโรครากเน่าโคนเน่า โรคใบจุดสาหร่าย โรคราสีชมพู ส่วนศัตรูทุเรียนที่สำคัญในระยะยอดอ่อนของใบชุดนี้ ก็คือเพลี้ยหอย เพลี้ยไฟ และเพลี้ยไก่แจ้ค่ะ
ไหนคะช่วงนี้มีใครพบเพี้ยไก่แจ้กันบ้าง ถ้าเกิดว่าพบเพี้ยไก่แจ้ในช่วงนี้นะคะ ต้องรีบจัดการเลยค่ะ แต่ว่าจะจัดการยังไงนะคะ ถ้ายังไม่ทราบเรามีคำแนะนำมาฝากกันค่ะ
เมื่อตัวเต็มวัยของเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนเข้าไปวางไข่ที่ใบทุเรียน จะเห็นเป็นตุ่มสีเหลือง หรือสีน้ำตาลเป็นกลุ่มๆ ซึ่งจะมีไข่ประมาณ 8-14 ฟอง ตัวอ่อนขนาดเล็กมาก ประมาณ 1 มิลลิเมตรเท่านั้น และเมื่อโตขึ้นจะมีขนาดประมาณ 3 มิลลิเมตร และจะพบว่ามีปุยสีขาวติดอยู่ตามลำตัวคล้ายหางไก่ จึงได้ชื่อว่าเพี้ยไก่แจ้ หรือเพี้ยไก่ฟ้า ถ้าลอกคราบเป็นตัวเต็มวัย จะมีสีน้ำตาลปนเขียว ขนาดประมาณ 5 มิลลิเมตร และมีอายุได้นานถึง 6 เดือน ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยเพี้ยไก่แจ้ จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนของทุเรียน ทำความเสียหายให้กับต้นทุเรียนอย่างมาก ทำให้ใบอ่อนเป็นจุดสีเหลือง และไม่เจริญเติบโต หากมีการระบาดมาก จะทำให้ใบทุเรียนหงิกงอ และถ้าเพี้ยไก่แจ้ เข้าทำลายในช่วงที่ใบอ่อนยังเล็กมาก และใบยังไม่คลี่ออก จะทำให้ใบทุเรียนแห้งและร่วงได้ ตัวอ่อนของเพลี้ยไก่แจ้มักจะขับสารเหนียวๆสีขาวออกมาปกคลุมบนใบทุเรียน และเกิดเชื้อราตามบริเวณดังกล่าว ในระยะตัวอ่อนของเพลี้ยไก่แจ้ทำความเสียหายให้ใบอ่อนทุเรียน ดอกอ่อน และผลอ่อนทุเรียนมากที่สุด การกำจัดเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนนั้นสามารถทำได้โดย ใช้ศัตรูทางธรรมชาติของเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียน เพื่อควบคุมปริมาณ ได้แก่ ต่อ ด้วงเต่าปีกลายหยัก ด้วงเต่าสีเข้ม ด้วงเต่าลายสมอ แมลงปีกใส และแมงมุมชนิดต่างๆ เพลี้ยไก่แจ้มักจะเข้าทำลายที่ใบอ่อน ดังนั้นถ้าเราทำทุเรียนแตกใบอ่อนพร้อมๆกัน จะทำให้ช่วงเวลาการทำลายของเพลี้ยไก่แจ้มีระยะที่สั้นลง และความเสียหายลดลง ดังนั้นเราสามารถกระตุ้นการแตกใบอ่อนของทุเรียนให้แตกใบอ่อนพร้อมๆกัน โดยการใช้ยูเรีย 40 0 0 พ่นทางใบในอัตรา 200 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตรต่อต้น ซึ่งการแตกใบอ่อนสามารถทำให้เกิดได้ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม หลังการตัดแต่งครั้งที่ 1 ส่วนการแตกใบอ่อนครั้งที่ 2 นั้น จะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน หลังการตัดแต่งครั้งที่ 2 เกษตรกรควรสำรวจตรวจยอดอ่อนและใบอ่อนของทุเรียน ถ้าพบเพลี้ยไก่แจ้ ให้ใช้กับดักสารเหนียวสีเหลืองล่อเอาตัวเต็มวัยมาทำลาย หรือฉีดพ่นน้ำบนใบอ่อนทุเรียนที่คลี่แล้ว เพื่อลดปริมาณเพลี้ยไก่แจ้ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่มพ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา 50 ถึง 100 กรัม หรืออิมาเมกดีนเบนโซเอต อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี สลับกับฟิโฟนิล อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตรค่ะ
เพลี้ยหอยหากพบในช่วงนี้สามารถจัดการได้นะคะ เพียงทำตามวิธีนี้เลยค่ะ
เพลี้ยหอย เป็นแมลงศัตรูทุเรียนอีกชนิดหนึ่ง ที่สามารถเข้าทำลายทั้งกิ่ง ใบ และผลทุเรียน โดยการดูดกินน้ำเลี้ยง ทำให้ใบทุเรียนมีรูปร่างผิดปกติ ใบสีเหลืองซีด แห้ง กิ่งและผลบิดเบี้ยว มีรูปร่างผิดปกติ และกิ่งทุเรียนแห้งตายได้ เพลี้ยหอยเป็นแมลงขนาดเล็ก ที่สามารถหลบซ่อนตามซอกของหนามทุเรียนได้ เพลี้ยหอยนั้นมีหลายชนิด เช่น เพลี้ยหอยเกล็ดทุเรียน เพลี้ยหอยทุเรียนรัสเซล เพลี้ยหอยเปลือกไม้ การป้องกันกำจัดนั้น สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่การวางแผนปลูกทุเรียน ไปจนถึงทุเรียนที่เริ่มให้ผลผลิต โดยมีวิธีการดังนี้ ขั้นตอนการเลือกใช้ต้นพันธุ์ กิ่งพันธุ์ ให้คัดเลือกกิ่งพันธุ์ที่ปราศจากเพลี้ยหอย โดยให้ดูตามซอกใบ หนาม กิ่ง ตา กลีบเลี้ยง และยอดอ่อน ซึ่งมักเป็นแหล่งหลบซ่อนของเพลี้ยหอย ใช้ศัตรูธรรมชาติของเพลี้ยหอย ช่วยควบคุมเพลี้ยหอย เช่น ด้วงเต่าลาย แมลงปีกใสสีเขียว มวน ตัวห้ำ แมงมุม และแตนเบียนชนิดต่างๆ หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุเรียน ถ้าหากเริ่มพบการระบาดของเพลี้ยหอย ให้เด็ดใบ หรือตัดแต่งกิ่ง และยอดที่พบเพลี้ยหอย แล้วนำไปเผาทำลายทิ้ง รวมถึงกำจัดวัชพืชและพืชอื่น ๆ ที่เป็นแหล่งอาศัยของเพลี้ยหอย ในกรณีที่ตรวจพบการระบาดในระยะเริ่มต้น เราสามารถใช้ปิโตรเลียมออยล์อัตรา 500 ถึง 100 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร พ่นกำจัดเพลี้ยหอยได้อย่างปลอดภัย ส่วนถ้าหากเพลี้ยหอยระบาดรุนแรง เราอาจจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง โดยควรมีการสลับกลุ่มสารเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาของเพลี้ยหอย เช่น อิมิดาโคลพริด อัตรา 50 กรัม หรือไดโนทีฟูแรน อัตรา 200 กรัม หรือบูโพทีโฟแรน อัตรา 200 ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร สำหรับเพลี้ยหอยในระยะตัวอ่อนนั้น เราสามารถใช้พิริมิฟอสเมทิน อัตรา 300 ถึง 400 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร ใช้ร่วมกับปิโตรเลียมออยล์อัตรา 200 ซีซี
พบกันอยู่ใช่ไหมคะ กับเพลี้ยไฟในตอนนี้ไม่เป็นไรนะคะ พบแล้วก็กำจัดได้เหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยมีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยนะคะ จะกำจัดด้วยวิธีไหน และใช้สารอะไรกันบ้าง ไปรับชมคลิปนี้กันเลยค่ะ
เพลี้ยไฟสามารถพบการระบาดได้ในช่วงที่มีอากาศร้อน มีแสงแดดจัด หรือในระยะทุเรียนแตกใบอ่อน ออกดอกและติดผลอ่อน โดยระบาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ เพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก มีลำตัวยาวประมาณเพียง 1 มิลลิเมตรเท่านั้น ตัวเต็มวัยจะมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อน ตัวเมียจะวางไข่บนใบอ่อนใกล้เส้นกลางใบ หรือที่ยอดอ่อนและผลอ่อน ไข่ของเพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก ประมาณ 0.2 ถึง 0.3 มิลลิเมตรเท่านั้น ระยะไข่อยู่ที่ 2-4 วัน หลังจากนั้นก็จะฟักเป็นตัวอ่อน มีสีขาว และจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มขึ้น ในช่วงทุกระยะของใบอ่อนทุเรียน เพลี้ยไฟจะดูดกินน้ำเลี้ยง บริเวณเส้นกลางใบ ทำให้เส้นกลางใบกลายเป็นสีน้ำตาล และใบทุเรียนจะมีอาการหงิกงอ ซึ่งถ้าหากอาการรุนแรง ก็อาจทำให้ใบร่วงได้ ส่วนในระยะดอกอ่อนและดอกบานนั้น เราจะพบเพลี้ยไฟอาศัยอยู่ตามเกสรและกลีบดอก ทำให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์ และเกิดอาการดอกร่วง ในทุเรียนระยะหางแย้นั้น ดอกจะแสดงอาการไหม้ และในระยะผลอ่อน เราจะพบเพลี้ยไฟอยู่ตามซอกของหนามผลทุเรียน ทำให้หนามทุเรียนติดกัน เมื่อลูกทุเรียนโตจะกลายเป็นทุเรียนหนามจีบ หรือหนามติด ทำให้จำหน่ายไม่ได้ราคา การป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟสามารถทำได้โดยหมั่นสำรวจแปลงปลูกทุกๆ 3 วัน โดยเฉพาะในระยะแตกใบอ่อน ออกดอก และติดผลอ่อน ใช้ระบบสปริงเกอร์เหวี่ยงพ่นน้ำประมาณ 1-2 ชั่วโมงต่อวัน หรืออาจใช้เครื่องพ่น พ่นน้ำในฤดูแล้งให้ใบเปียกโชกทั่วทรงพุ่ม เพื่อช่วยลดปริมาณของเพลี้ยไฟให้อยู่ในระดับต่ำ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และจำเป็นต้องใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ ควรใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ สลับกลุ่มพ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น สไปนีโทแรม อัตรา 100 ถึง 150 ซีซี สลับกับอิมาเมกดินเบนโซเอต อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี สลับกับอะบาเมกติน อัตรา 100 ซีซี สลับกับฟิโฟนิล อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตรค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะคะมีหลายพื้นที่เลยค่ะที่ยังมีฝนตกนะคะและความชื้นสูงค่ะโอกาสพบโรครากเน่าโคนเน่าก็เกิดขึ้นได้ค่ะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะเมื่อเป็นแล้วก็ต้องหายได้เราเลยมีคำแนะนำสำหรับการรักษามาฝากกันด้วยค่ะ
โรครากเน่าโคนเน่า โรครากเน่าโคนเน่าเกิดจากเชื้อรา มักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และความชื้นค่อนข้างสูง เกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณโคนต้นทุเรียน รากหรือใบทุเรียน หรืออาจจะติดไปที่ผลของทุเรียน หากพบอาการรากเน่าโคนเน่า บริเวณโคนต้น ให้ถากหรือขูดเอาส่วนที่เป็นโรคออกไปให้หมดจนถึงเนื้อไม้ โดยใช้มีด ขวาน หรือสิ่ว จากนั้นทารอยแผลด้วยเมนโคเซบร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา 200 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตร หรือเมทาเล็กซิล อัตรา 100 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตร ทาบริเวณแผลที่เป็นโรค หลังจากนั้นอีกประมาณ 15 วัน ให้ตรวจดูแผลที่ทาไว้ หากยังมีลักษณะฉ่ำน้ำ ให้ทำซ้ำอีกครั้งจนกว่าแผลจะแห้ง หรืออาจจะใช้เมนโคเซบร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา 200 กรัม ผสมน้ำ 2-3 ลิตร พ่นบริเวณแผลก็ได้ค่ะ สำหรับการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า โดยการฉีดสารฟอสฟอรัสแอซิดเข้าลำต้น ให้ผสมกับน้ำ หรือใช้ฟอสฟอริกแอซิด 10 ซีซี ต่อน้ำ 10 ซีซี ใส่กระบอกฉีดยา ขนาดความจุประมาณ 50 ซีซี และปฏิบัติดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ใช้สว่านเจาะเปลือกลำต้น ให้สูงจากพื้นดินประมาณ 30-60 เซนติเมตร เจาะเป็นมุมเฉียงลงเล็กน้อย ให้ลึกประมาณ 1.5 ถึง 2 นิ้ว ขนาดของรูเจาะต้องพอดีกับปลายกระบอกฉีด ขั้นตอนที่ 2 นำกระบอกฉีดยา อัดฉีดน้ำยาเข้าไปในลำต้นจนหมด ระวังอย่าให้น้ำไหลซึมออกมาภายนอก หลังจากนั้นใช้ปูนแดงอุดที่รอยเจาะ ปริมาณน้ำยาที่ใช้ขึ้นอยู่กับขนาดเส้นรอบวงของลำต้นทุเรียน โดยถ้าเป็นทุเรียนที่มีอายุ 7-8 ปีไปแล้ว ให้ใช้น้ำยาประมาณ 1 กระบอกฉีดยา หลังจากการฉีดฟอสฟอริกแอซิดไปแล้วประมาณ 1-2 เดือน อาการเน่าของเปลือกทุเรียนจะค่อยๆแห้งลง โดยสังเกตแผลที่เน่าจะเริ่มแตกระแหง ในกรณีที่ต้นเป็นโรครุนแรงมากๆ อาจจะใช้วิธีอัดสารเคมีเข้าลำต้น ร่วมกับการทาแผลที่ลำต้นหรือโคน จะช่วยให้โรคหายได้เร็วขึ้นค่ะ
เจอกันอยู่ใช่ไหมคะกับโรคใบจุดสาหร่าย วันนี้ค่ะทางรายการก็ได้เตรียมคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยนะคะ พบแล้วก็หายได้จะเป็นยังไงไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ
โรคใบจุดสาหร่าย เรามักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และอากาศมีความชื้นค่อนข้างสูง สามารถพบได้ทั้งบนกิ่งและบนใบของต้นทุเรียน การป้องกันกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายนั้น ควรตัดแต่งกิ่งทุเรียนที่เป็นกิ่งแห้ง กิ่งที่เป็นโรค หรือกิ่งกระโดง ซึ่งมีลักษณะกิ่งชี้ขึ้นฟ้า เพื่อลดความชื้นที่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคที่เกี่ยวกับเชื้อรา ทำให้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้าไปถึงในพุ่มใบ ช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อราโรคใบจุดสาหร่าย เมื่อตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคใบจุดสาหร่ายออกแล้ว ต้องนำออกไปเผานอกแปลงปลูกทุเรียน เพื่อกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายในสวนทุเรียนให้หมดไป สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคใบจุดสาหร่ายนั้น เกษตรกรสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา 200-300 กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา 300-400 กรัม โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร
ฉีดพ่นทุก 5-7 วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก 7-10 วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ สวนไหนเจอโรคราสีชมพูกันบ้างคะ ถ้ายังมีปัญหาโรคราสีชมพูกวนใจ วันนี้ค่ะต้องรีบจัดการแก้ไขแล้วนะ แต่จะทำด้วยวิธีไหนบ้างนั้น วันนี้ค่ะทางรายการก็มีคำแนะนำมาฝากกันด้วยค่ะ สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคราสีชมพูนั้น ชาวสวนสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คาร์เบนดาซิม อัตรา 200-300 ซีซี หรือแมนโคเซป อัตรา 500 กรัม หรือคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา 200-300 กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา 300-500 กรัม หรือแมนโคเซป ร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา 300-500 กรัม หรือโพคอรัส อัตรา 100 ซีซี หรืออะซอกซิโตบิน อัตรา 100-200 ซีซี หรือไดฟิโนโคนาโซล อัตรา 200-300 ซีซี
โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นทุก 5-7 วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก 7-10 วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ
ในช่วงนี้นะคะ พี่ๆเกษตรกรอย่าลืมไปสำรวจตรวจสวนกันด้วยนะคะ ไปเช็คดูกันค่ะว่าตอนนี้พบโรคอะไรบ้างนะคะ หรือว่าพบศัตรูทุเรียนอะไรกันบ้าง จะได้รีบกำจัดนะคะ แก้ไขก่อนที่จะสร้างความเสียหายค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญในช่วงนี้เลยค่ะสำหรับพื้นที่ไหนนะคะ ที่ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ ต้องระวังรีบระบายน้ำนะคะ ออกจากใต้ทรงพุ่มต้นทุเรียนค่ะ เพื่อที่จะป้องกันนะคะ ไม่ให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่า หรือว่าโรคที่เกิดจากเชื้อราค่ะ